โอเคนะครับแล้วขอกราบที่ทับชัดกันด้วยนะครับวันนี้ขอสู่เกมใหม่ครับแล้วครับผมเจ ฮูนะครับวันนี้ก็กลับกันไปแล้วสำหรับ Minecraft เคสวันนี้เริ่มกันใน Minecraft กงล้อมาเสนอกันนั่นเอง ซึ่งวันนี้ก็มากับคุณฟางอีกแล้วผมนะเย่ฮูฮูนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะครับผมนะกงล้อในวันนี้ของเรานะครับผมนะก็มาในธีมของมาสเตอร์พระรองนั่นเองเนี่ยคือมันมีเหตุผลนะเว้ยเพราะว่าแบบผมรู้สึกว่าเราต้องให้ซีนพระรองบ้างไงไม่งั้นแบบพระรองเสียใจใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ใช่นะโหนะอันนี้โหดเกินอันนี้โหดเกิน
เย้ เย้ อ่า ใช่แล้ว อันนี้ล่างสุดยอด <chuckles>
นะครับโดยกติกาก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะแข่งกันทั้งหมด4รอบนะครับนะใครได้คะแนนมากกว่าก็ชนะกันไปนั่นเองโอเคทุกคนพร้อมกันยังทุกคนนี่คือ2คน
มันก็มีกันอยู่แค่นี้แหละ
โอเคแค่นี้แหละโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยอ่ะโอเคผมเรามาเริ่มกันรอบแรกเลยดีกว่าครับผมนะนี่มันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมรายชื่อนะฮะแต่ว่าอาจจะมีแปลกๆมาบางตัวก็ไม่เป็นไรนะก็เป็นพระรองแหละนะ
อ่า มันมีไม่ครบมันมีไม่ครบไง
มีไม่ครบ นะครับผมมาโอเคมาเริ่มกันจากคุณฟ้าเลยให้คุณฟ้าหมุนก่อนละกันนะดูสิว่าจะได้ตัวอะไรถ้าพร้อมแล้วไปเลยปุ๊บ หมุนออกมาเป็น โอ้โหไทคูนครับผมนะ
เป็นไทคูน
ได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่นะครับผมจากกีดใช่ไหมเดี๋ยวมาตามผมบ้างนะมา
ใช่แล้วครับ
อะไรก็ได้มาก่อนคือวันนี้หมุนออกมาเป็น
เป็น
กาแท็กครับผมนะโอ้โห
พาแท็ก
คนละสายเลยไปโอเคผมนะก็ได้แหละไปเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยโอเคผมมันอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและนี่ได้เข็มขัดมาแล้วนั่นเองนะฮะมาเดี๋ยวให้คุณฟ้าแปลงก่อนเลยแล้วกันนะดูซิว่าไทคูนแค่ไหนกันเชียวมา
อืม มา
นี่ ใส่เลย มาแล้ว
นี่แล้วก็ใส่บัคเคิล
สปาร์เกอร์ นี่โคตรเท่ครับผมนะตาผมบ้างนะครับผมเป็นกาแท็กนะฮะฉันใส่นี่มาเลยดีใส่ไปแล้วก็แปลง ร่าง นี่มาแล้ว โอ้โหโคตรอ้วนนะครับผมมาแคทออฟ
นี่ แอดออฟด้วย
นี่
นี่
ถือว่าแบบว่าแคทออฟแล้วมันจะเด้งไปโดนคุณ
เป็นตัวที่เสียงเท่สุดในเรื่องแล้ว
นี่เท่จริงนะไม่เถียงนะมาโอ้โหแต่ผมไม่ค่อยมีท่าเลยนะว่ะอ่ะโอเคคุณพร้อมยังโอเคแต่พร้อมแล้วก็3
แล้ว
2 1เริ่มเลยโอเคจากนี้มาแล้วไหนความเร็วไม่มีนะ
มา ปึ๊บ
มีเอ้ยเอ้ยอุ้ยฟันนี่ผมเร็วอุ้ยอะไรอุ้ยมีหลายร่างหลายร่าง
ปึ๊บนี่ ไง นี่ไงนี่ไงผมแยกร่างผมแยกร่างผมเป็นนินจาไงผมเป็นนินจาไง
มีหลายลงหลายละโอ้ยแรงร่างว่ะโอ้นินจกนินจาอยู่ในพงไพ่มานี่โอ้โหแล้วตีไม่ลดด้วยยูเจ็บเหมือนกันนะเจ็บอยู่นะเนี่ยเจ็บอยู่นะเนี่ย
นี่ไงนี่ไงเป็นนินจาไง
โอเคอุ้ยจะตายอันนี้ทำอะไรได้ไหมเนี่ย
เป็นนินจา
เดี๋ยวอุ้ยหนีก่อนนะทำอะไรไม่ได้ก็ได้เลยว่ะมีท่าอะไรผมไหม โอเคนี่ของอัพของอัพดีโดนแล้วมาดิมาดิของอัพเจอดิเจอดิโอเคโอเคอุ้ยอุ้ยโดนแล้วก็ตาย
โอ้ยของอ้ามของอ้ามอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
ตายโอ้โหตายแล้วนะ
อุ้ย โอ
โคตรโก้
แรงจัด
ง ของอัพเจอของอัพคือผมหาปุ่มกดนานอ๋อต้องกดเจียวผมนี่โคตรเฟี้ยวนะก็เข้าใจได้แหละคือมันก็โกงจริงอะ
แรงจัด
<laughs> ไปเดี๋ยวไปเจอกันในราวต่อไปเลย
พี่มาเหล็ก อะไรไปสู้ผมมีแค่ท่อนไม้
โอเคผมมาต่อกันราวที่2นะครับผมเมื่อกี้ผมก็ชนะไปนะฉันก็คุณฟ้าสุ่มก่อนเช่นเคยไปเลยแล้วกันนะแต่ก็ดูเองได้ตัวอะไร
มา
มาตัวนี้หมุนออกมาเป็น
พึบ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 
โอ้โหเป็นเบิร์ดครับผมิ
เป็นเบ ร์ด
ผู้ปิดทองหลังพามากเดี๋ยวพัดสุ่มนะเบิร์ดนะ
นะ ไม่ทอด
โอเคมาดูดิว่าผมว่าเป็นอะไรบ้างฮะมาเป็น หมุนมาเป็น
เป็น
โอ้โหเป็นป๊อปฟ้าวนะ
บัฟฟ้านั่นเอง
นี่เรื่องใหม่ซะด้วยเดี๋ยวไปลองดูกันในเกมเลยละกันอ่ะโอเคมาอยู่ในเกมที่พอแล้วนี่ของมาแล้วนะครับผ่มในดูนี่มาเลยเดอะเบิร์ดอะ
นี มา
มาเลยน้อง
นี
นี่โอเค่ใส่มาแล้วก็แปลงร่าง นี่ โอ้โหก็กด3 รอบด้วยโคตรเท่หมุนกระชับปอง
นี่ หมุน หมุนกาชา
นี่มาแล้วโอ้โหเลือด 100เลยเหรอเลือดไปโคตรเยอะ
นี่ นี่
โอเคมาแล้วตามผมมานะโอเคใส่ไอดีไปก่อนเลยแปลงร่าง นี่ใส่หน้ากากก่อนใส่หน้ากากก่อนแปลงร่าง ฮึบ
น
ในี่
ซอมบี้
ซอมบี้ มาแล้ว
นี
เจ่อแน
มีเลื่อยด้ว่ย
เจอดาบผมแน่ นี่นะขอตัดของก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคมา
อ่า
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
โอเคถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไปเลยโอเคตอนนี้
ไปมา
มาแล้วตอนนี้เว้อเออมันยิงโอ้โอ้โหไม่คนว่ะใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นน้องนี่ขอฟาดหน่อยโอเคแต่ผมก็ดาบผมก็แรงเหมือนกันนะมาดิมาดิ
อืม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  อืมอืมอืม
มาดิก็แรงเหมือนกัน
อืม
แรงเหมือนกันเออมาดิมาดิหมุนหมุน
อืมอืม อืมอืมอืม
หมุน หมุนนี่
โอ
โอเคอุ้ย้โดนโดนอุ้ยอุ้ยโดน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 แน่
โอ้โอ้ติดพิษติดพิษติดพิษด้วยติดพิษด้วย
เออเนี่ยเตะตีไปดิตีไปดิโอ้เลือดโคตรเยอะอะ
อืมอืม
เลือด เยอะเยอะจริงเลือดเยอะแล้วไงเลือดเยอะแล้วไงฮะโอเคใช้บังเกิลถ้าตาย
อืมอืมอืม
มา ขึ้นมาโอเคอุ้ย โดนไหมเนี่ยไม่โดนโดนนิดเดียว
เอ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี
โดนนิดเดียว อันนี้จุกเหรอจุกมาดิจะหนีไปไหนโอ
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี
เคนี่ นี่
อืม
นิดเดียวนิดเดียวผมจะตายไม่อย่านิดเดียว
โอ้ติดพิษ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 
โอเคอุ้ย
โอ้โห
เกือบแล้วครับพยายามดีแล้วนะ
มี มีตีมีตีแล้วเสียสถานะด้วย
มันเป็นซอมบี้ไงใช่ไหมแบบโดนกัดอะไรอย่างนี้แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่าเราจะติด hunger ตลอดเวลานะครับไอ้ร่างเนี่ยใช่ไหมที่ผมเคยบอกไปใน Survivor นะครับก็
คือหิวไงก็คือหิว
มันหิวไง ก็โอเคประมาณนี้นะครับผมนะถือว่าได้แต้มที่2ไปเดี๋ยวไปเจอกันรอบต่อไปเลยอ่ะมาต่อกันรอบที่3แล้วนะครับผมคุณฝ้ายอยากได้ตัวอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีใช่
ผมท้อละ
อย่าพึ่งท้อเราต้องอย่าหมดหวัง
<chuckles> อ๋อยังดอง
ในตัวพระรองเว้ย
อ่าอ่า
โอเคไปกันเลยโอเคตอนนี้หมุนมาเป็น มาสไรเดอร์ เรอ โอ้โหวาวลาดครับผม
เด้อ ว่าเวลา
จากก็อตชานะฮะก็ถือว่าโหดอยู่นะตอนนี้เอาไปเล่นไปเพื่อดูดิผมออกมาเป็นไรหมุนมาเป็น
เป็น
โอ้โหเป็นกาเลน
มี กาเลน
โอ้ไม่นะคุณทัจิบนะทำไมเอาจะดูแล้วครับ
อ่า ทำไมถึงเอาแต่ยืนดู
ไปเดี๋ยวไปยืนดูในเกมเลยอ่ะมากันแล้วในเกมผมนี่อุ้ยผมใส่ขัดไปเลยนะมาเนี่ยดูคุณฟ้าสิ
มา นี
เป็นไง
่
ใส่ไปแล้วก็แปลงร่างปึ๊บนี่มาแล้
เอ้ย นี่
วโอ้ย
โอ้
มันเท่เนี่ย
แปลงร่างยากมาก
ยากมากแต่เท่นะเว้ยทำเล่นไป นี
จริง่ แล้วก็มีอาวุธด้วยนี่
โคตรเจ๋งนะครับผมมาเติมผมมาดีกว่านี่คุณมาดูทาจิบนะบ้างดีกว่าโอเคแปลงร่าง ครับเอาปุ๊บนี่มาแล้ว
เอาแบบง่าย
ง่ายๆนะเรียบๆง่ายๆนะครับ
ๆง่ายๆไม่ยุ่งยากเนี่ย
มาพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมโอเคถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1เริ่มเลยนี่
พร้อมแล้วครับ
ยิงก่อนโอ้ยยิงไม่โดนอุ้ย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 มันติดพิษด้วย
อืม
มาดิโอ้โหโคตรเร็วเร็วเหรอเร็วเหรอใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
อืมอืม อืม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  อืมอืมอืม
โอ้โหไม่ไหวว่ะ
อืมเรียบร้อย
โคตรโกง
อาวุธระยะไกลมันจะไปสู้ระยะใกล้ได้ยังไงวะคุณตัง
ไปแล้วประเด็นคือมันวิ่งเร็วเลยนะแบบยิงไม่โดนนะฮะมันโคตรเร็วเลย
ผมหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาไง
โอเค ก็ยอมมาพี่ทัจิบนะเขาไม่ไหวจริงนะฮะยอมเถอะนะ
<chuckles>
คนละรุ่นคนละรุ่นโอเควันนั้นแล้วมาถึงราวที่4กันแล้วนั่นเองนะครับผมตอนนี้คะแนนสูสีมากนะฮะมาเมื่อกี้ผมแพ้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสุ่มก่อนนะครับผมโอเคตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะไปสุ่มเลยมาถึงตัวอะไรก็ได้อะไนท์ก็เท่ดี
อืม
โอเคออกมาเป็น
แล้วเป็น
โอ้โหเป็นเบรฟผม
เบรฟ <chuckles>
ก็ยัง
เป็นคุณ เป็นคุณหมอเป็นคุณหมอ
เป็นคุณหมอนะอยากรักษาคนเฉยเลยนะฮะโอเคมาทางฟ้าดีกว่า มาดูดีว่าแบบขอแบบมวยรุ่นเดียวกันใช่ไหมมวยรุ่นเดียวกันเอามาเป็นโอ้โหใครสัก
ไม่ไง
มันก็
<chuckles> ผมเดี๋ยวผมกลายเป็นทรายแล้ว
คือมัน <laughs>
<chuckles> เดี๋ยวผมเป็นทรายแล้ว
คือมันก็ใกล้เคียงอยู่อ่ะเดี๋ยวไปดูในเกมแล้วกันนะผมไปมาในเกมแล้วครับผมนะนี
ไงนี
่ ไหนดูใคร่สาหน่อยดีอุ้ยอันนี้คุณระวังกลายเป็นทรายนะ
นี่ นี่เต็มพื้นเลยเนี่ยผมเองเนี่ยที่
โอ้โหอันนี้คุณเองเหรออ๋อยังอยู่เป็นคุณตัวเองแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย
อันนี้ แล้วอันนี้ซ้อมแปลงร่างกันหลังใหม่เนี่ยผมเองอ่ะที่พื้น
อ๋อจำไม่ได้หลังไม่ โอเคป่ะ
เออ
ปึ๊บ
เออ นี่
อีกรอบนึง นี
นี่คอมพิวตนี่
โคตรเท่่นี่หัวโคตรเท่อู้ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่พี่เอาเลยเหรอยังไม่ทำแปลงร่างก็เอาเลยเหรอโอเคใส่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดตัวผิดตัว
ใส่เข้าไปนี่ เลือกมาเลย
สีเดียวกับช่องคุณด้วยเนี่ยตัวเนี้ยู
ถ กนี่ไงโคตรเท่ผมเล่นร่างนี้ได้ไหมเนี่ย
นี่ขาวฟ้า
อ้วนๆตี
<laughs> ลาเลอหนึ่งโอ้ย
น่าจะไม่เข้านะ โอเคแคทออฟเลยแคทออฟนี่อู้แล้วดู
เอ้ยไม่ใช่แคทออฟจะเป็นเลเวลอัพต่างหาก
ใกล้ๆเคียงกันไง
เอ๊
นี่คุณเหนือคุณเจอโล่ผมนี่บอกเลยเฮ้ยมาเจอโล่ผมแน่โอเคมาพร้อมยัง
ชาโดว์เควสว่ะ นี่ พร้อมแล้วมา
เดี๋ยวพร้อมแล้ว 3 2 1เริ่มเลยแบบนี้มาแล้วแล้วก็
อ่า
นี่โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเหรออะไรเหรอนี่ไงตีวูฮิตมันสะใจมากเลยเวลาขึ้นฮิตอะฮิตนี่อู้อู้
นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง
คือแบบไม่กะให้แบบว่า
เป็นสัก
ตีสักหน่อยเลยแบบนิดนึงอะไรอย่างงี้
เอารีบสู้ไงผมสู้ได้ไม่นานตัวเนี้ย
อ๋อโอเคโอเคมีเหตุผล
<laughs>
มันก็เร็วเกิน
เออ
นะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะ <laughs> ก็ถือว่าเสมอกันไปแล้วกันไปเดี๋ยวไปเจอกันราวสุดท้ายเลย
เออ
โอเคผมนั้นและมาถึงราวสุดท้ายราวที่5แล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันเสมอกันนะแต่ว่าตัวสุดท้ายของเรานะครับผมลืมตกไปจริงๆต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะเลยเอาสเกลออกแล้วกันแล้วก็เป็นเซโลนอสนะครับผมนี่คือ
นี
จะถูกลืมอ่ะเป็นพระรองถูกลืมได้ไงไม่ได้นะ
่ ก็ตามเนื้อเรื่องไงว่ายิ่งแปลงร่างยิ่งถูกลืมไง
<laughs> ไปลืมจริงก็ได้ลืมเลยว่าผมตั้งใจจะเป็นเซโลนอสนี่คือทำมาเพื่อเซโลนอสเลยนะแต่ว่าเอาลืมเฉยเลยนะครับผมมาเมื่อกี้ผมแพ้นะฮะเดี๋ยวขอสุ่มก่อนแล้วกันนะครับจะได้ตัวอะไรนะคือมันเท่ทั้งคู่เลยอะเดี๋ยวไปโอเคจังหวะนี้ตัวอะไรก็ได้มาเถอะเป็นโอ้โหเป็นไนท์ว่ะ
<laughs> เออ เป็นใน เออ
เอาเรื่องอยู่นะครับผมนะแล้วก็คุณฟ้าไม่ต้องหมุนแล้วนะฮะก็คือเซโลนอสนั่นเอง
แล้วผมก็เป็น ตัวที่ถูกลืมนั่นเอง
นั่น แหละนะฮะไปเดี๋ยวไปเจอกันเลยโอเคผมแล้วก็มาถึงรอบสุดท้ายกันแล้วนั่นเองนะครับผมนี่มาแล้วในเกมแล้วนั่นเองนะฮะมาดูดีมันจะแค่ไหนกันเชียววะเธอจะนอนเนี่ย
นี่ มา
ไปเลย
นี่ไง ใส่ยังไงอ่ะ
นี
นี่ ตู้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 
่ เสียงโคตรเพราะ มาแล้ว
นี่
โคตรเท่อะ แอนิเมชั่นเท่จริง่
นี
อ่ะโอเคผมมาตามผมแปลงร่างบ้างนะโอเคมาพร้อมแล้วก็โผล่มาเลยเอ้ยผิดอันนี้หนึ่งเมื่อกี้1
โอเค
5นะฮะมาพร้อมแล้วกดเลยปุ๊บนี่ขับมาแล้วแล้วแปลงร่าง นี่มาแล้วโอ้โหการ์ดเต็มมือ ครบเซตเลยนะครับผมมาบอกเลยคุณพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วโอเคมาถ้าพร้อมแล้วก็3
อ่ะ
2 1ไปเลยเดี๋ยวนี้มาอันนี้โอ้โหวิ่งโคตรเร็ววิ่งโอ้มาดีมา
อืม อืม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 
มาโอเคอู้มาฟาดฟาดอะโอเค
อืมอืม อืมบอกไว้ก่อนนะว่าฉันน่ะแข็งแกร่งมากนะ
เอ้ย แข็งแกร่งแล้วไงแข็งแกร่งแล้วไงแกอู้เก็บต้องเจอซะหน่อย
อืม อืม อืมอืม อืม
นี่ไทรอนไปโตโอเคอุ้ยอุ้ย
อืม อืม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 
ยังไม่ได้ใช้ไฟนอลเวนโตเลยกดไม่ทันนะไม่เป็นไรถือว่า ยอมกันแล้วกันนะครับผมแม่นิดเดียว
อ่า
เนี่ยโอ้แต่ผมว่ามันเท่นะอ้าว อะไรนะเก่งมากเกเชื่อพี่ขนาดนี้ เดี๋ยวมาใหม่ปุ๊บไหนมาแล้วมานี่นะดูนะนี่เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะแล้วผมใส่ปุ๊บ
นี่อ่ะ
นี่ เจอโอ้โห
นี่นี่ทีเดียวตาย
ใช่ตายปะตายเห็นปะ
ตายตายตาย
โคตรโกงแต่ไม่เป็นไรนะถือว่าคุณฟ้าชนะแล้วกันนะครับผมแล้วก็โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นยังไงบ้างหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะให้ผมทำกงล้อเรื่องอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนนี้ผมนำซีขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์
เออ
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับไปด้วยนะครับไว้เจอกันพหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย